ขอเสียงตบมือให้น้องเฟรนหน่อยค่ะ เรามาสัมภาษณ์น้องเฟรนดีกว่าวันนี้น้องเฟรนมาแสดงคนเดียวตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ
เมื่อกี้ครูแอบเห็นว่าเต้นผิดเล็กน้อยใช่ปะ <laughs> ไม่เป็นไรเป็นการแสดงครั้งที่เท่าไหร่คะของน้องเฟรน <laughs> น้องเฟรนแสดงเยอะมากวันนี้เมื่อเช้าก็ไปแสดงมาไปแสดงอะไรมาคะเมื่อเช้า
ร้องเพลงค่ะ
ให้น้องเฟรนโชว์นิดนึงได้ไหมคะร้องเพลงได้ปะ ได้ปะอ่ะ
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงแล้วตั้งแต่ ที่เราแรกเจอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
ขอเสียงตบมือให้น้องเฟรนหน่อยค่ะ มีคำถามค่ะอยากทราบว่าเพลงที่น้องเฟรน ร้องเมื่อกี้นี้คือเพลงอะไรคะ หนึ่งสองสาม แล้วเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม เพลงอะไรคะ ไม่ครับเพลงอะไรคะ
ไม่เปลี่ยนตอบ ตอบเลย
ยิ่งรู้จักยิ่งรักเธอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเอาตุ๊กตาหมีมาให้นะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องเฟรนด้วยค่ะ